ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ แผนรักษาเมล็ดพันธุ์ ซากศพโบราณจากห้วงอวกาศดูเหมือนจะช่วยเราได้หนึ่งในเทพอมตะกล่าวรู้สึกตกใจและสงสัย ทำไมเขาถึงช่วยเรา ฉันเคยเห็นฉากที่คล้ายกันในพื้นที่ลึกลับเมื่อหลายปีก่อนศพโบราณบางศพยังคงเคลื่อนไหวแม้ว่าจะตายไปนานแล้วเหมือนว่ามันกำลังต่อสู้กับอสูรร้ายบางอย่าง ฉันยังเคยได้ยินเหตุการณ์ดังกล่าวจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลมีความลับมากเกินไปที่เรายังไม่สามารถคลี่คลายได้ เทพอมตะทั้งหมดดูเคร่งขรึมศพที่น่าสยดสยองไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลซึ่งเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับพวกเขา นายคิดว่าเป็นเพราะมรดกบางอย่างที่เหลืออยู่ในซากศพเหล่านั้นหรือเปล่าจู่ๆก็มีคนถามขึ้นมา ความคิดนั้นทำให้พวกเขาตกตะลึงใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยซากศพโบราณเหล่านั้นสามารถยืนหยัดต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลได้อาจเป็นเพราะเขาเป็นผู้ปกครองจักรวาลในอดีตมรดกในซากศพโบราณที่ปรากฏในเขตดวงดาวมรณะนั้นตกเป็นของทายาทนักบุญจากดาวเคราะห์ต้นกำเนิดนั่นเป็นถึงมรดกของผู้ปกครองจักรวาลมีโอกาสมากที่พวกเขาจะบรรลุความก้าวหน้าจนกลายเป็นผู้ปกครองจักรวาลคนใหม่หากพวกเขาได้รับมรดกเหล่านั้น ดวงตาของทุกคนเป็นประกายพวกเขากวาดสายตาไปยังทิศทางของเขตดวงดาวมรณะแทบจะพร้อมกัน เมื่อสังเกตเห็นแววตาของพวกเขาซูผิงก็กล่าวอย่างเศร้าโศกชิ้นส่วนของซากศพเหล่านี้กำลังพยายามซื้อเวลาให้เราหากพวกมันไม่สามารถหยุดสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลได้ไม่มีทางที่แนวป้องกันของเราจะดำรงอยู่ได้เช่นกันต้องมีเหตุผลว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลถึงกล้าแสดงตัวขึ้นมาในตอนนี้พวกคุณยังคิดว่าเราจะมีที่ไปอีกหรอ ทุกคนตื่นจากฝันกลางวันหลังจากได้ยินสิ่งที่ซูผิงกล่าว นี่ไม่ใช่เวลามาตามหามรดก นอกจากนี้แม้แต่การดิ้นรนเอาชีวิตรอดสำหรับพวกเขาก็ยังเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง การมาถึงของซากศพโบราณเหล่านั้นเป็นโอกาสสุดท้ายของพวกเขาผลที่ตามมาจะเลวร้ายแค่ไหนหากมันล้มเหลวในการปิดกั้นศัตรูทุกคนรู้เรื่องนี้ดี เราไม่มีที่ไปแล้วเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้คนจากดาวเคราะห์ต้นกำเนิดไปอยู่ที่ไหนเซินหวงรู้สึกหนักใจ เมื่อพวกเขาตั้งพันธมิตรพวกเขาก็พร้อมสำหรับการต่อสู้เป็นตายแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนั้นพวกเขาคิดว่าสงครามจะกินเวลาเป็นพันปี แต่มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดและหายนะครั้งใหญ่ก็มาถึงพวกเขาในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้น บรรยากาศในห้องประชุมเริ่มหนักขึ้นสีหน้าของทุกคนบิดเบี้ยว หนึ่งในเทพอมตะได้ทำลายความเงียบเราควรรักษาเมล็ดพันธุ์สำหรับมนุษยชาติไหม เซินหวงเหลือบมองเทพอมตะคนนั้นและคนอื่นๆก่อนที่เขาจะกล่าวช้าๆว่าถึงเวลาที่เราจะเริ่มแผนรักษาเมล็ดพันธุ์แล้วนี่เป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของเรา จากนั้นเขามองไปที่ซูผิงและกล่าวว่าเสี่ยวซูหากสถานการณ์เลวร้ายและพวกเราพบความล้มเหลวฉันหวังว่าเธอจะนำเมล็ดพันธุ์ติดตัวไปด้วยและช่วยให้พวกมันอยู่รอดในจักรวาลเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษยชาติถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น ซูผิงตกตะลึงเขาไม่เคยได้ยินแผนการนี้มาก่อนและถามว่าทุกคนต้องการให้ผมหนีไปอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่หนีแต่เป็นการคุ้มกันเมล็ดพันธุ์ที่เหลืออยู่ต่างหากชื่อหัวแก้ไขแผนรักษาเมล็ดพันธุ์ที่เราคิดขึ้นมานั้นมีไว้สำหรับสถานการณ์ที่แย่ที่สุดเราจะเลือกเมล็ดพันธุ์สิบสองชุดและส่งไปยังที่รกร้างสิบสองแห่งของจักรวาลที่ซึ่งพวกมันสามารถสร้างกฎขึ้นใหม่ได้ผู้ที่สามารถเป็นเมล็ดพันธุ์จะมีไม่มากนักเพราะเราไม่ต้องการดึงดูดความสนใจของศัตรูเมล็ดพันธุ์ของเขตดาวทองคำจะมอบหมายให้เธอดูแลพวกเขายังเป็นกลุ่มเดียวที่มีแนวโน้มจะอยู่รอดมากที่สุด ใบหน้าของซูผิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าเทพอมตะทุกคนได้เตรียมแผนการนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมไม่เห็นด้วยซูผิงกล่าว เซินหวงมองไปที่ซูผิงด้วยท่าทางเคร่งขรึมเสี่ยวซูอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจเลยเธอไม่ได้หนีเอาชีวิตรอดแต่มันจะต้องมีใครบางคนต้องดูแลคนอื่นในช่วงเวลาที่อันตรายแบบนี้ภารกิจของเธอนับว่ายากกว่าของเรา ซูผิงส่ายหน้าและกล่าวว่าอาจารย์ครับไม่ใช่ว่าผมทำตัวแข็งกร้าวและผมไม่สนว่าคนอื่นจะว่ายังไงหากเราพ่ายแพ้จริงๆผมก็พร้อมที่จะหนีไปกับเมล็ดพันธุ์ที่ทุกคนทิ้งไว้ในนาทีสุดท้ายแม้ว่าผมจะถูกเรียกว่าคนขี้ขลาดก็ตามแต่ตอนนี้เวลานั้นยังมาไม่ถึงผมหวังว่าจะมีโอกาสต่อสู้ร่วมกับทุกคนจนกระทั่งถึงช่วงเวลาสุดท้ายจริงๆครับ เทพอมตะทุกคนตกตะลึงชั่วขณะหนึ่งพวกเขามองซูผิงด้วยแววตาที่ต่างไปจากเดิมดูเหมือนพวกเขาจะเคารพและยอมรับในตัวเขามากขึ้น โดยเฉพาะพวกเทพอมตะจากเขตดวงดาวอื่นๆพวกเขามองเด็กหนุ่มที่แข็งแกร่งแต่หยิ่งผยองด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงชายผู้นี้ไม่เพียงแต่สามารถกดขี่ผู้อื่นด้วยกำลังเขายังมีจิตใจที่น่านับถืออีกด้วย เซินหวงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายว่าฉันดีใจที่เธอเข้าใจ ซากศพโบราณกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลเราควรช่วยมันไหมเทพอมตะคนหนึ่งถาม เราจะเข้าไปแทรกแซงได้ไหมเทพอมตะอีกคนกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของพวกเขานั่นคือการต่อสู้ระหว่างผู้ปกครองจักรวาลพวกเขาอาจถูกฆ่าตายง่ายๆหากเข้าไปพัวพัน สวีกงกล่าวว่าบางทีเราจำเป็นต้องลองใช้ค่ายกลเทพไททันขนาดกลาง มีคนส่ายหน้าและตอบว่ามันต้องใช้เทพอมตะสามสิบหกคนสร้างค่ายกลนี้พวกเราจะหาเทพอมตะที่เหลือจากไหน อาจจะเพียงพอหากเราคำนึงถึงอสูรของพวกเจ้าด้วยสวีกงกล่าว ทุกคนอึ้งไปครู่หนึ่งพวกเขาเคยมีความคิดนี้เช่นกันอย่างไรก็ตามต่อให้รวมกับอสูรของพวกเขาแล้วมันก็ไม่มีทางที่จะหาเทพอมตะได้ครบสามสิบหกคนอยู่ดี เมื่อสังเกตเห็นว่าสวีกงกำลังมองมาที่เขาซูผิงก็ตระหนักว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่เขาพยักหน้าและกล่าวว่าเป็นไปได้เราสามารถช่วยซากศพโบราณเอาชนะสิ่งมีชีวิตจากนอกจักรวาลด้วยพลังของค่ายกลเทพไททันขนาดกลางได้ ต่อให้รวมอสูรของเราเข้าไปด้วยก็มีเทพอมตะเพียงยี่สิบแปดคนเท่านั้นท่านมีเท่าไหร่หรอท่านซูเทพอมตะอีกคนถาม ยี่สิบแปดหรอซูผิงคำนวณอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าใกล้เคียงแต่พวกเราจำเป็นต้องฝึกฝนเพิ่มเติมก่อน ทุกคนประหลาดใจไม่คิดว่าเขาจะสามารถจัดหาเทพอมตะได้อีกแปดคนในเวลาเร่งด่วนเช่นนี้ ทุกคนสามารถฝึกฝนได้อย่างยาวนานภายในจักรวาลของฉันได้ฉันสามารถเร่งเวลาที่นั่นได้เร็วขึ้นสองร้อยเท่าโดยไม่กระทบต่อความรู้แจ้งของนายเกี่ยวกับเต๋าผู้ยิ่งใหญ่เซินหวงกล่าว จักรวาลของเขาเป็นหนึ่งในจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นจากกฎของเวลาและพื้นที่เขาสามารถเร่งเวลาให้เดินเร็วกว่าในโลกแห่งความเป็นจริงได้มากกว่าพันเท่าอย่างไรก็ตามหากความแตกต่างนั้นกว้างเกินไปมันจะส่งผลต่อความรู้แจ้งขององค์พวกเขาเกี่ยวกับเต๋าผู้ยิ่งใหญ่และการฝึกฝนก็จะไม่ดีเท่าที่ควรสองร้อยเท่าถือเป็นขีดจำกัดที่เหมาะสมแล้วและเทพอมตะทุกคนก็พยักหน้าเห็นด้วย ตกลงซูผิงพยักหน้า เซินหวงเหลือบมองชายหนุ่มในอดีตเขาเคยสงสัยว่าเหตุใดซูผิงจึงมอบจักรวาลที่มีกฎของเวลาและพื้นที่ให้กับเขาแท้ที่จริงแล้วเขาคาดคำนวณว่าวันนี้จะมาถึงหรือไม่ อมตะทุกคนเรียกอสูรของตัวเองออกมา ในขณะนั้นเซินหวงก็เปิดจักรวาลของเขาและอนุญาตให้ทุกคนเข้าไปข้างในซูผิงไม่ได้เข้าไปพร้อมคนอื่นเขาขอตัวกลับไปที่ร้านของตัวเองก่อน เขาบอกทุกคนที่อยู่ในร้านสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกจากนั้นเขาก็เรียกมังกรเพลิงนรกและโม่ติงรวมทั้งคนอื่นๆให้ติดตามไปด้วย แม้ว่ามังกรเพลิงนรกและอสูรอื่นๆของเขาจะยังไม่ไปถึงสภาวะเทพอมตะแต่พวกมันก็มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าเทพอมตะอย่างแน่นอนหลังจากฝึกฝนมาอย่างยาวนานพวกมันสามารถสร้างจักรวาลขนาดเล็กของตัวเองขึ้นมาได้และตอนนี้อสูรทุกตัวของเขาก็กำลังค้นหาหัวใจเต๋าของตัวเองได้แล้ว ซูพิงกลับมาที่ห้องประชุมหลังจากนั้นไม่นานภายในห้องเหลือเพียงเซินหวงเท่านั้น การเข้าสู่จักรวาลของบุคคลอื่นนั้นอันตรายอย่างยิ่งเทพอมตะจากเขตดวงดาวอื่นๆจะไม่ยอมรับเรื่องนี้หากสถานการณ์ไม่เลวร้ายถึงที่สุดเพราะการเข้าไปในจักรวาลของเซินหวงมันก็เท่ากับเป็นการฝากชีวิตและความตายของตัวเองไว้กับผู้อื่น อาจเป็นเพราะการทำงานเป็นทีมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจึงทำให้ทุกคนไม่มีข้อสงสัยและยินยอมเข้าสู่จักรวาลขาองค์เซินหวงด้วยความไว้ใจ ซูผิงและอาจารย์ของเขามองหน้ากันและกันพร้อมกับคาดเดาว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยิ้มออกมาเพราะไม่ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะศัตรูได้หรือไม่แต่พวกเขาก็ร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อสู้กับหายนะครั้งนี้ จากนั้นซูผิงและเซินหวงก็เข้าสู่จักรวาลแห่งเวลาและพื้นที่โดยไม่รอช้า จักรวาลนั้นกว้างใหญ่และรกร้างเซินหวงยังไม่ได้สร้างดาวเคราะห์ที่เจริญรุ่งเรืองที่นี่ได้มีเพียงดวงดาวที่แห้งแล้งที่ดูเหมือนลูกบอลโคลน เทพอมตะทั้งหลายยืนอยู่ในความว่างเปล่าอสูรของพวกเขาทุกคนก็ถูกเรียกออกมาแล้ว อสูรบางตัวมีขนาดใหญ่โตราวกับดาวเคราะห์ทั้งดวงพวกมันยืนตระหง่านอยู่ในความว่างเปล่าบางตัวก็มีขนาดเล็กมากจนสามารถยืนอยู่บนไหล่เจ้านายของตัวเองได้ ชายและหญิงสามคนปรากฏตัวขึ้นข้างๆเซินหวงคนหนึ่งเป็นชายชราอีกคนเป็นชายผมขาวรูปร่างแข็งแกร่งและคนสุดท้ายเป็นหญิงสาวที่ดูเย็นชา สีหน้าของซูผิงเริ่มมืดมนเมื่อเห็นพวกเขาผู้เฒ่าหยานซึ่งในอดีตเป็นอาจารย์ของเขาได้ร่วงหล่นไปแล้วย้อนกลับไปในการต่อสู้ภายในเขตดวงดาวมรณะไม่เพียงแต่ร่างกายดั้งเดิมของอาจารย์ของเขาจะพินาศผู้เฒ่าหยานก็ตายไปพร้อมกับเขาด้วย อสูรทั้งสามพยักหน้าให้ซูผิงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทราบเรื่องของเขาจากเซินหวงแล้วแม้แต่หญิงสาวที่ดูเย็นชาก็ยังมีท่าทีอ่อนโยนเมื่อมองไปที่ซูผิง เทพอมตะคนอื่นๆก็สั่งให้อสูรของพวกเขาเปลี่ยนร่างเป็นเหมือนมนุษย์ มันจะง่ายกว่ามากหากพวกเขาสร้างค่ายกลเทพไททันจากสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างใกล้เคียงกันค่ายกลศักดิ์สิทธิ์จะใหญ่โตเกินจินตนาการหากอสูรของพวกเขายังคงรูปแบบเดิมไว้ เทพอมตะบางคนมีอสูรที่อยู่ในระดับเทพอมตะเพียงตัวเดียวในขณะที่บางคนมีอสูรระดับนี้สองหรือสามตัวแม้จะไม่มีผู้เฒ่าหยานที่เสียชีวิตไปแล้วแต่เซินหวงก็ยังมีอสูรระดับเทพอมตะมากที่สุด นั่นมันอสูรพันหางใช่ไหมนางไปถึงระดับเทพอมตะแล้วหรอมีคนมองหญิงสาวผู้เย็นชาที่อยู่ข้างเซินหวงด้วยความงุนงง มังกรขาวก็เช่นกันเทพอมตะอีกคนใบหน้าเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยส่วนชายชราคนนั้นดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นเทพอมตะมาสามหมื่นปีแล้ว เซินหวงมองดูพวกเขาและกล่าวอย่างสงบว่าตัวตนดั้งเดิมของฉันเสียชีวิตในการต่อสู้ที่เขตดวงดาวมรณะพวกเขาต้องการล้างแค้นให้ฉัน ดังนั้นพวกเขาจึงทำลายโซ่ตรวนที่กักขังไม่ให้พวกเขาเข้าสู่สภาวะเทพอมตะออก รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาจากเขตดวงดาวมรณะคือการพัฒนาอสูรระดับหลอดสวรรค์สองตนที่กลายเป็นเทพอมตะได้ แม้ว่าการบุกทะลวงจะค่อนข้างช้า แต่เซินหวงก็ยังสามารถชดเชยการขาดกำลังของเขาแม้ว่าตัวตนเดิมของเขาจะพินาศไปแล้ว เขาเพิ่งกลับสู่สภาวะเทพอมตะด้วยความช่วยเหลือของซูผิงและแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมากเมื่อเพิ่มอสูรสองตัวที่เพิ่งบุกทะลวงจนกลายเป็นเทพอมตะมันจึงทำให้เขากลายเป็นเทพอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลนี้ทันทีพลังโดยรวมของเขาเป็นอันดับสองรองจากซูผิงเท่านั้น ฉันสงสัยว่าอสูรของฉันจะสามารถทำลายโซ่ตรวนได้บ้างไหมหากฉันตายในการต่อสู้นี้เทพอมตะอีกคนยิ้มด้วยท่าทางที่ขมขื่นและอิจฉา เซินหวงไม่เพียงแต่มีศิษย์อัจฉริยะเช่นซูผิงแต่เขายังมีอสูรสภาวะเทพอมตะที่แข็งแกร่งอีกด้วยตัวตนของเขาในตอนนี้นับว่ามีโอกาสสูงสุดที่จะกลายเป็นผู้ปกครองจักรวาล ท่านซูท่านไม่ได้เรียกพนักงานสาวผมทองจากร้านของท่านมาด้วยหรอมีคนมองไปที่ซูผิงและถามด้วยความสงสัยท้ายที่สุดความสมบูรณ์ของค่ายกลก็ขึ้นอยู่กับซูผิงเป็นหลัก พวกเขารู้อยู่แล้วว่ามีเทพอมตะทำงานเป็นพนักงานในร้านของเขาพวกเขาเคยไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบเธอโดยตรงและพบว่าเธอไม่ใช่เทพอมตะธรรมดานี่เป็นเทพอมตะสายเลือดโบราณที่แข็งแกร่งจนพวกเขาเกิดความหวาดกลัว ซูผิงไม่ได้อธิบายเป็นไปไม่ได้ที่โจแอนนาจะออกจากร้านแต่เป็นไปได้ที่จะนำโม่ติงและผู้อาวุโสปีศาจทมิฬมาที่นี่พอวกเขาเคยเป็นสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของเย่เฉินหลังจากฝึกฝนกับซูผิงมาหลายปีในที่สุดพวกเขาก็กลายเป็นเทพอมตะมิหนำซ้ำยังเป็นเทพอมตะที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย หนึ่งในนั้นคือคัมภีร์ระดับจักรพรรดิและอีกคนก็มีศักยภาพในการเป็นจักรพรรดิอย่างแน่นอนระดับของพวกเขาตกจากสภาวะจักรพรรดิและยังคงได้รับบาดเจ็บไม่หายมันเป็นเรื่องยากที่จักรพรรดิเทพจะกลับสู่สภาวะของตัวเองได้แม้ว่าพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือจากสถาบันวิถีสวรรค์ก็ตาม ถึงกระนั้นแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่ฟื้นตัวแต่พวกเขาก็ยังสามารถประคองตัวให้อยู่ในสภาวะหลอดสวรรค์ระดับสูงสุดเมื่อติดตามอยู่ข้างกายเย่เฉินในตอนนี้ด้วยความช่วยเหลือจากสถาบันวิถีสวรรค์พลังของพวกเขาก็พุ่งทะยานเข้าสู่จุดสูงสุดของสภาวะเทพอมตะอย่างรวดเร็ว ซูผิงเรียกพวกเขาออกมากลิ่นไอเทพอมตะที่อุดมสมบูรณ์ของพวกเขาทำให้ทุกคนตะลึงงานเซินหวงจำพวกเขาได้ทันทีเพราะนี่คือสมบัติที่ซูผิงขโมยมาจากเย่เฉินในอดีตแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดนี้ไม่คิดว่าภายใต้ความช่วยเหลือของซูผิงพวกเขาจะกลายเป็นเทพอมตะที่น่าสะพรึงกลัวในเวลาอันสั้น จากนั้นซูผิงเดินไปข้างหน้าและเรียกมังกรเพลิงนรกสุนัขมังกรดำอสูรโกลาหลน้อยอสรพิษม่วงและมังกรสายฟ้าให้ปรากฏตัวขึ้น เมื่อรวมกับซูผิงเองแล้วยังมีสิ่งมีชีวิตอีกแปดตัวที่มีความสามารถในการต่อสู้กับเทพอมตะได้ อันที่จริงแมลงมิติของซูผิงก็พัฒนาเป็นราชาแมลงมิติเกราะสีม่วงแล้ว ขณะเดินเตร่ในสถานที่บ่มเพาะในช่วงร้อยปีที่ผ่านมาซูผิงได้ล่าอสูรระดับเทพอมตะมากมายจากหลากหลายสายพันธุ์เขาได้โยนพวกมันให้เป็นอาหารของแมลงมิติจนทำให้มันมีวิวัฒนาการที่คาดไม่ถึง ซูผิงจดจ่ออยู่กับการฝึกแมลงมิตินับตั้งแต่กระแสของแมลงมิติจากนอกจักรวาลมาถึง ถ้าแมลงมิติของเขากลายเป็นจักรพรรดิเทพได้เขาเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือของมันเขาจะสามารถควบคุมแมลงมิติทั้งจักรวาลได้อย่างง่ายดาย ซูผิงได้ศึกษาลักษณะของสายพันธุ์แมลงมิติแล้วแมลงมิติมีความเคารพต่อลำดับชั้นในสายพันธุ์ของตัวเองมากกว่าเหล่ามังกรด้วยซ้ำราชาแมลงมิติเพียงตัวเดียวก็สามารถสั่งการแมลงมิติทั้งเผ่าพันธุ์ได้ กระแสของแมลงมิตินั้นเริ่มต้นโดยราชาแมลงมิติที่ซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของฝูงมีราชาแมลงมิติอยู่ทั้งหมดหกตัวซึ่งโดยพื้นฐานแล้วถือได้ว่าพวกมันมีหกผู้บัญชาการสูงสุดในขณะเดียวกันราชาแมลงมิติเหล่านี้ก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นอสูรประจำตัวของชาวสวรรค์คนนั้น นอกเหนือจากแมลงมิติแล้วหนูสายฟ้าก็ยังมีท่าทีว่าจะควบแน่นจักรวาลของตัวเองขึ้นมาเช่นกันซูผิงเชื่อว่ามันจะทำได้สำเร็จในไม่ช้า ซูผิงเห็นว่าหนูสายฟ้าทำงานหนักแค่ไหนเพื่อไล่ตามคนอื่นมันกลายเป็นอสูรที่คลั่งไคล้การฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งอย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งมันยังคงห่างไกลเมื่อเทียบกับอสูรคนอื่นๆของเขา เอ๊ะ ทุกคนประหลาดใจกับอสูรของซูผิงเซินหวงเป็นคนที่ตกใจมากที่สุดเขาจำอสูรเหล่านั้นได้และรู้ว่าพวกมันเคยอ่อนแอเพียงใดอย่างไรก็ตามในตอนนี้พวกมันมีความแข็งแกร่งเทียบเทียบเท่าอมตะอย่างแน่นอน เรื่องนี้น่าสงสัยจริงๆเพราะอสูรเหล่านี้เห็นได้ชัดว่าพวกมันมีสายเลือดต่ำต้อยเกินกว่าจะเป็นเทพอมตะได้ หนึ่งในเทพอมตะอดไม่ได้ที่จะถามว่าพวกมันเป็นอสูรของท่านใช่ไหมท่านซู ซูผิงพยักหน้าพวกเขาทั้งหมดเป็นคู่หูของฉัน มีคู่หูระดับเทพอมตะถึงห้าตัวเลยหรอ คนอื่นๆคิดว่าเซินหวงมีอสูรมากที่สุดแล้วไม่มีใครคิดว่าซูผิงจะครอบครองอสูรระดับเทพอมตะมากมายถึงขนาดนี้อย่างไรก็ตามเมื่อนึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของซูผิงมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ เมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของซูผิงแล้วก็ไม่ยากสำหรับเขาที่จะปราบอสูรระดับเทพอมตะเพื่อให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยง อย่างไรก็ตามแม้ว่าจักรวาลจะกว้างใหญ่แต่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะปราบปรามอสูรที่แข็งแกร่งแบบนี้ในขณะเดียวกันพวกเขาก็แทบจะค้นหาอสูรระดับเทพอมตะไม่ได้ด้วยซ้ำแม้ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่มาหลายแสนปีแล้วก็ตาม อสูรระดับเทพอมตะทุกตัวล้วนเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาลแต่ขอเพียงพวกมันปรากฏตัวขึ้นก็จะมีผู้คนมากมายร่วมมือกันเพื่อปราบปรามพวกมัน มันจึงเป็นเรื่องยากที่จะมีอสูรระดับเทพอมตะหลงเหลือมาถึงมือพวกเขา นั่นจึงเป็นเหตุผลให้อสูรระดับเทพอมตะส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่ล้วนเป็นอสูรที่พัฒนาขึ้นมาจากสภาวะหลอดสวรรค์ จบตอน